ในกรณีที่มีการผลิตสินค้าหรือมีวัตถุดิบเข้ามา หรือว่าวัตถุดิบที่เป็นโลหะต่างๆเนี่ยนะคะ ลูกค้าเนี่ยบางทีจะไม่ทราบว่าสเปคหรือว่าคุณสมบัติของโลหะตัวนั้นน่ะมันสอดคล้องกับความต้องการของเขาหรือเปล่านะปัญหาคือว่าเอ๊ะโลหะที่เขาเนี่ยพัฒนาเนี่ยมันสามารถทนต่อการกัดกร่อนได้ไหมเขาก็มาทดสอบที่เราได้ ชโลธร พมรสูตรนะคะเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาและวิเคราะห์สมบัติของวัสดุ โดยภาพรวมนะคะ ศพวเราก็จะให้บริการทางด้านวิเคราะห์ทดสอบวัสดุโลหะเป็นหลักนะคะเป็นการทดสอบคุณสมบัติทั่วๆไปของโลหะที่นำไปใช้งานนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการตรวจสอบและประเมินอายุการใช้งานนะคะของภาชนะรับแรงดันหม้อน้ำแล้วก็โครงสร้างทางวิศวกรรมนะคะโดยตามหลักเกณฑ์ทางวิศวกรรมนะคะแล้วก็มาตรฐานสากลนะคะนอกจากการวิเคราะห์ทดสอบแล้วเราก็ให้บริการด้านวิจัยทางด้านให้คำปรึกษานะคะในด้านของการด้านวิเคราะห์ความเสียหายการปรับปรุงกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นแล้วก็เรามีเรื่องของการมีคอร์สที่จะฝึกอบรมและสัมมนาให้แก่ ผู้ประกอบการทั้งในสถานที่และนอกสถานที่ด้วยค่ะ แล้วเราก็ยังมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะเพื่อจะได้รองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการทุกระดับเพื่อจะได้ตอบสนองความต้องการที่เป็นปัจจุบันมากขึ้น ศพวของเราประกอบด้วยห้องปฏิบัติการ หนึ่ง ห้องปฏิบัติการตรวจสอบคุณสมบัติวัสดุและวิเคราะห์ความเสียหาย สอง ห้องปฏิบัติการตรวจสอบสมรรถนะและความปลอดภัยนะคะ เราจะมีเรื่องของการวิเคราะห์ทดสอบแล้วก็ตรวจสอบวัสดุโลหะแล้วก็ทางด้านผลิตภัณฑ์ทางด้านเครื่องจักรอุปกรณ์โดยเรามีการตรวจสอบทั้งทางด้านแบบทำลายและไม่ทำลายนะเรามีการวิเคราะห์เรื่องความเสียหายของเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าโครงสร้างทางวิศวกรรมนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีในเรื่องของการตรวจสอบสภาพการใช้งานแล้วก็การประเมินอายุการใช้งานมีจุดไหนที่เป็นจุดที่ควรจะต้องสังเกตหรือว่าควรจะต้องไปปรับปรุงเพิ่มเติมหรือเปล่าในกระบวนการผลิตซึ่งจะมีผลต่อผลิตภัณฑ์ของของผู้ประกอบการโดยตรงนะคะ บริการวิเคราะห์ตรวจสอบอื่นๆเพื่อจะได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ปรับปรุงทางด้านความปลอดภัยนะคะเช่นในเรื่องของการ วิเคราะห์ ความเค้นต่างๆในชิ้นงานของวัสดุนะคะวิเคราะห์การสั่นสะเทือนนะว่าการสั่นสะเทือนนี้มีผลต่อความเสียหายหรืออาจจะมีผลต่อความเสียหายของอุปกรณ์เครื่องจักรอย่างไรบ้างนะคะเรามีการทดสอบทางด้านทางกลนะคะซึ่งจะมีทั้ง แบบ static และ dynamic นะคะเวลาใช้งานเนี่ยนะวัสดุจะทนความล้าได้เท่าไหร่นะเรามีการทดสอบด้านนี้ด้วยนะคะ เรายังมีบริการที่ปรึกษาทางด้านวิศวกรรมนะคะและวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาทางวิศวกรรมนะคะแล้วก็พัฒนากระบวนการผลิตแล้วก็พัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการนะ เราก็ยังมีเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการนะในเรื่องของการอบรมและสัมมนาในหัวข้อที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการสามารถที่จะมาแสดงความต้องการได้ว่าอยากจะให้จัดอบรมด้านไหนในเรื่องของโลหะหรือว่ากระบวนการหรือว่าการเลือกวัสดุนะเรามีคอร์สอบรมหลายๆเรื่องนะคะเรื่องของการเลือกวัสดุกระบวนการงานเชื่อมโลหะอย่างนี้เป็นต้นนะคะในเรื่องของการวิเคราะห์ความเสียหายอย่างนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมีความพึงพอใจสูงนะคะเนื่องจากว่าหนึ่งคือพนักงานของเราน่ะมีความใส่ใจนะคะแล้วก็ดูแลให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำอธิบายจนกระทั่งผู้ประกอบการมันสามารถเข้าใจได้และผู้ประกอบการก็ยังได้ความรู้หรือว่ามีทางที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการด้วยค่ะสพวเราขอจะขอให้เป็นส่วนหนึ่งของ SME นะคะที่จะช่วยในการเพิ่มเติมหรือว่าสนับสนุนอุตสาหกรรมของประเทศเรานะคะเพื่อจะได้มีผลิตภัณฑ์คุณภาพตามมาตรฐานสากลเรายินดีอย่างยิ่งเลยนะคะถ้าผู้ประกอบการจะติดต่อเข้ามานะคะสามารถติดต่อได้ทางสพวโดยตรงนะคะเรายินดีที่จะให้คำปรึกษาและทางสพวเองก็ยินดีนะคะแล้วก็อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือทางด้าน SME นะคะเพื่อให้ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลนะคะ